สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับ ก็ตามที่เห็นนี้นะครับเป็น power amp นะครับ งานประกอบตามงบประมาณนะครับ นะก็มีลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ เป็นงานค้างเก่านะครับ ก็ ประกอบให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมา test ให้ฟังให้ชมกันนะครับ ก่อนจะ test นะครับให้ฟังให้ชมกันนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับถามมาว่านะครับ อาจารย์ครับ power ตัวเนี้ย ขับดอก สิบแปด ได้ไหม ขับดอก ยี่สิบเอ็ด ได้ไหม ขับดอก สามสิบสอง นิ้วได้ไหม หรือขับดอก สิบห้า ได้ไหม อะไรประมาณเนี้ยนะครับ มีคำถาม มานะครับ ก็เอาเจ้าตัวนี้เป็นตัวอย่างเลยนะกันนะครับนะ เอา power เจ้าตัวนี้เป็นตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับนะ ก็ เริ่มเลยนะครับ อธิบายสั้นๆง่ายๆ แบบเข้าใจแบบรวบลัดขั้นตอนนะครับนะฮะโอเค อย่างกับ power ตัวนี้นะครับนะ ตามที่เห็นนี้นะครับนะคาปาลูกเล็กๆนะครับนะ ไดโอดเล็กๆนะครับหม้อแปลงลูกเดียวนะครับนะแล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับนะข้างละสามคู่นะครับ แทบจะไม่มีอะไรเลยในกล่องนี้นะครับนะ ถามว่าขับดอกยี่สิบเอ็ดได้ไหม อ่าขับได้ครับ <laughs> ถามว่าขับดอกสามสิบสองนิ้วของชาตรีได้ไหมก็ขับได้เช่นกันครับ แล้วขับดอกอะไรได้มั่งครับอ่า ขับได้ทุกดอกครับผม ตั้งแต่ดอกน้อยๆนะครับ ยันดอกใหญ่ๆ ขับได้หมดครับผม นะ แต่นะครับ แต่ว่ามันจะสุดอยู่ในระดับไหน ก็ขึ้นอยู่กับสเปคของมันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ สุดตัวของมันนั่นแหละ นะครับ ถามว่าขับได้ไหมขับได้ครับนะ เนี่ยวันนี้ผมก็มา test กับยี่สิบเอ็ดสี่ดอกนะครับ กลางแหลมอีกสี่นะครับ ก็ข้างหนึ่ง อ่าขับยี่สิบเอ็ดสี่ดอก อีกข้างหนึ่งขับกลางแหลมสี่ นะครับ ขับได้ครับ นะ แต่มันก็สุดตัวของมันเท่านั้นนะครับ แต่ยังไงไม่สุดดอกแน่นอนนะครับ ไม่มีทางสุดดอก สิบสอง นิ้ว สี่ ดอก ไม่มีทางสุด สิบ อ่า ไม่ใช่ สิบแปด อ่า ไม่มีทางสุด ยี่สิบเอ็ด สี่ ดอกนะครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วแม่เหล็กสองก้อนนะครับ วอยสี่ นะครับ นะ ตู้สี่ใบสีเขียวนี้นะครับ เป็นดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ส่วนเสียงกลางเป็นดอก สิบสอง นะครับ วอยสามนิ้วครึ่งนะครับ โครงรอนะครับแม่เหล็กก้อนเดียว แต่ดอก ยี่สิบเอ็ด เป็นแม่เหล็กสองก้อน อ่า ถามว่าขับได้ไหม ขับได้ครับ แต่ถามว่าสุดดอกไหมเออ ตอบเลยครับว่าไม่สุดนะครับ อ่า ว่าไม่สุดดอกนะครับ ขับได้ครับ ดังครับ แต่มันไม่สุดดอกนะครับ อ่า พูดอย่างนี้ดีกว่านะ เข้าใจ อ่ะ และก็ต่อมาอีกนิดนึงนะครับว่า อ่า แบกหาม อืม แบกหามได้กี่ดอก เออ อย่างเงี้ย ยังจะตอบง่ายๆสั้นว่าเออตัวมันเองนะครับนะตัวมันเองอะแบกหามได้แบบสุดๆตัวแบบว่าเออแทบจะพังอะนะ ก็คือสี่ดอกต่อหนึ่งข้างนะครับ สี่ดอกต่อหนึ่งข้างคือ ถ้าลากยาวๆอาจจะร่วงอ่าแต่ถ้าลากในระยะสั้นเช่นหนึ่งเพลงสองเพลงไม่ร่วงนะครับนะ แต่ถ้าลากต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับแนะนำนะครับข้างละสองดอกนะครับนะ จะเบสข้างละสองดอกหรือจะเบสข้างหนึ่งสองดอกอีกข้างกลางแหลมสองดอกนะครับอ่าโอเคนี่ลากยาวได้เลยนะครับ นะก็อธิบาย อ่าให้ทาง เอฟ ซี นะครับที่ถามมานะครับว่าอืม อาจารย์ นะครับช่วยอธิบาย power amp ตัวนี้หน่อยนะยกตัวอย่างนะตัวนี้หน่อยนะครับขับดอกอะไรได้บ้างนะครับผมบอกว่าขับได้ทุกดอกครับถ้าดอกไม่พังอ่ะถ้า power มันขับได้ทุกดอกอ่ะแต่ต้องถามว่ามันจะขับสุดในระดับไหนจะสุดดอกไหมนะครับหรือว่าไม่สุดดอกอ่าก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่สเปคมันส่วนแบกหามนะครับแบกหามว่าจะลากภาระได้อ่า channel ละกี่ดอกอ่ะก็ต้องดูที่กำลัง power ว่ามันจะแบกได้ข้างละกี่ดอกนะครับอ่ะอย่างตัวเนี้ยนะครับถ้าต่อเนื่องยาวๆนะครับอ่าก็ นะต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับแบบเปิดทั้งวันฟังทั้งวันนะครับจะอัดหรือไม่อัดนะครับนะก็มันแบกได้แค่ข้างละสองดอกนะครับ นะผมจะต่อเบสข้างหนึ่งสองดอกก็ได้กลางแหลมข้างหนึ่งสองดอกก็ได้ตีง่ายๆคือมันมีสมามันมันมันมีวงจรสองวงจรก็คือง่าย อ่าเป็นรูปแบบสเตอริโอนะครับมีสอง channel นะครับตีว่า channel ละสองดอกอ่าคุยกันง่ายๆนะครับ channel ละสองดอกนะครับแต่จะดอกขนาดกี่นิ้วนะครับขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับนะมันขับได้หมดนั่นแหละนะครับแต่จะสุดไม่สุดก็ค่อยว่ากันนะครับอ่ะแต่ถ้าย่อยลงมาอีกนิดนึงนะครับให้ลึกซึ้งกว่านี้อีกนิดนึงนะครับนะ แบบว่าเข้าใจง่ายเลยอ่ะอาจารย์ช่วยอธิบาย power ตัวนี้ผมเข้าใจหน่อยอ่าคำถามนี้มา อาจารย์เอ็มอธิบาย power ตัวนี้ผมเข้าใจหน่อยนะครับว่า อ่าสเปคที่ว่ากำลังสวยอ่ากำลังพอดีกับตัวเครื่องนะครับแบบอิ่มๆเอออย่างเงี้ยผมจะอธิบายได้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แบกหามลำโพงได้ไม่เกินข้างละสองดอกก็คือ channel ละสองดอกนะจะเป็นเบสหรือกลางแหลมก็แล้วแต่ นะครับนะจะเบสสองข้างเลยก็ได้ก็แล้วแต่นะครับนะเช่นเบสข้างละสองดอกตีสองข้างสี่ดอกอ่ะก็ได้หรือจะเบสข้างหนึ่งสองดอกอีกข้างกลางแหลมสองดอกก็ได้หรือจะเป็นกลางแหลมนะครับข้างละสองดอกเลยก็ได้นะครับอ่ะอันนี้คือเรื่องแบกหามนะครับแบกหามนะอืมแบกหามได้ไม่เกิน channel ละสองดอกโอเคลึกซึ้งไปอีกนิดนึงนะครับ อ่าแล้วดอกขนาดเท่าไหร่ครับกี่นิ้วกี่ดอกอะไรประมาณเอ้ยอ่าดอกขนาดเท่าไหร่ครับกี่นิ้วอ่ะอันนี้ผมไม่พูดนะครับนะว่าจะกี่นิ้วนะครับแต่บอกกำลังวัตต์ของดอกดีกว่า นะ ดอกไม่เกินสามร้อยวัตต์โอเคจบ <laughs> นะอ่าง่ายไหมนะครับถามมาสเปคกำลัง power ตัวนี้แบบสวยๆอิ่มๆอ่า แบกภาระได้ไม่เกิน channel ละสองดอกนะครับดอกไม่เกินสามร้อยวัตต์นะครับแบบอิ่มๆนะครับแต่ถ้าดอกเกินสามร้อยวัตต์นะครับมันก็จะสุดตัวของ power ก่อนจะไม่สุดของดอกนะจะไม่สุดของดอกคือจะไม่อิ่มของดอกว่างั้นดีกว่าเออโอเค ลึกเรียบร้อยเข้าใจง่ายนะโอเคนะอืม มาวันนี้นะครับนะผมก็จะมา test นะครับอ่ะเบสสี่นะครับเอาหนักๆเลยเพราะว่าผมไม่ได้เปิดต่อเนื่องยาวๆผมเปิดแค่ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เพลงนะสุดปอกไปไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เพลงนะครับแต่ถ้าลากยาวๆถามว่าลากได้ไหมได้ครับแต่มันจะอยู่ได้นานขนาดไหนผมก็บอกไม่ได้นะครับจะดูได้อาวันหรือไม่ถึงวันหรือจะดูได้ไม่กี่เพลงผมก็บอกไม่ได้นะครับแต่ถ้าลากแบบผมนะครับอ่ะเบสสี่ดอกนะครับกลางแหลมอีกสี่ดอกนะครับแต่ถ้าเปิดเบาๆฟังสบายแบบเปิดเปิดกล่อมอ่ะโอ้โหเปิดได้เป็นวันอยู่แล้วแต่ถ้าอัดจริงๆจังๆตูมตามนะครับเออรับประกันเลยนะครับต้องมีควันกบกันบ้างอ่ะ <laughs> แต่ถ้าเปิดแบบว่าไม่ได้อัดไม่ได้บี้อ่ะไม่ได้ไปอะไรแบบ ตะบี้ตะบันมันมากมายนะครับมันก็ได้นะครับนะข้างละสี่คูณสี่นะครับโหลดโอห์มได้นะครับไปได้ดูแล้วนะครับแต่ว่ามันจะร้อนหน่อยนะครับ ก็ต้องมีพัดลมระดับเป้งๆช่วยมันหน่อยแล้วกันนะประมาณนี้นะ ง่ายๆนะครับนะโอเคนะผมก็จะมา test ยี่สิบเอ็ดสี่ดอกแล้วก็กลางแหลมอีกสี่ดอกนะครับนะโอเคก็ ตอนนี้ตั้งขาตั้งอ่าตัวตั้งขาตั้งกล้องนะครับอ่าขาตั้งกล้องตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ไปไหนอ่ะ อ๋อโอเค
ลูกหลับก่อนไง
อ่าเอาอ่าโอเคโอเคโอเค อ่าโอเคนะครับอ่ะ เร่ง volume สุดเลยนะครับ นะเอาเป็นสุดๆไปนะครับ ถามว่าสุดมีอาการเสียงจีเสียงฮัมไหมนะครับนะแต่ถ้าผมทำไปอ่ะ ผมเช็คดีนะครับว่าไม่มีนะครับเนี่ยผมเร่งสุด นะไม่มีเสียงจีเสียงฮัมไม่มีเสียง oscillate นะครับนะ ปีก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับนะไม่มีนะครับนะ ก็ถ้าไปถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่ามีจีมีฮัมนะครับช่วยถอดสายสัญญาณออกนะครับและหมุน volume เพียวๆว่ามีไหมแต่ถ้ามีนะครับแต่ถ้ามีก็ง่ายๆเลยนะเกิดจากเครื่องปรุงของท่านนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีก็ดีไป แต่ถ้าเครื่องปรุง มันเงียบนะครับมันก็ต้องพาเงียบหมดเพราะว่าเครื่องมันไม่มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองลองกลางแหลมก่อน เดี๋ยวดูเพลงก่อนอ๋อ โอเค
คือกับใจนี้ ยังฮักเขาเบิด หู วใจ
อ่ะกลางแหลมได้นะครับกลางแหลมได้มาลองเบสมั้ง อ่ะโอเคนะเบสได้กลางแหลมได้นะครับดังแล้วนะครับเดี๋ยว ฟังระยะไกลๆแล้วกันนะโอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล้องนะครับไปใส่ขาสักหน่อยก่อน นะครับนะโอเคเดี๋ยวผมขอตัดคลิปสักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวกล้องหล่นแบบเมื่อคลิปที่ผ่านมาอีก <laughs> อ่ะเราก็มาใส่ขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับ ว่า อ่าเสียงที่ออกมาเป็นอย่างไรนะครับนะอัดให้มันสุดๆไป <laughs> นะครับโอเคเริ่มกันเลยนะครับ
กราบหลวงพ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัว แนมมองไปจนสุดสายตา แค่ได้เห็นหลังคาหัวใจก็แทบสิวาย ห้องห้องยังกันสู ผู้บอกคนอยู่ทางนี้ใจสิขาดตาย สุด ลงกับมองตอนน้องเขาบายสีที่เป็นของเขาอีหลีตีผู้สาวอายประคับประคองใจตัวเองด้วยสุราเมรัยหักแท้และหักสุดท้ายของกู ให้เราดูแล ให้ ยัง จากพักแท้ชื่อว่าหลวง ออกไป สุด ขอในสุขสมใจบ่ได้สิมา ใหญ่ดี สุด ลงกับมองตอนนอกเขาบายสี
สงสัยฟิวจะขาดนะครับเดี๋ยวหาสักไร ผมลืมเปลี่ยนฟิว ไหนวะฟิว เอ้า <laughs> สมควรขาดแล้วนะครับ ฟิว หนึ่งจุดห้า แอมป์ กี่แอมป์วะเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโวลต์ <laughs> มันเป็นฟิวติดมากล่องครับ เดี๋ยวเปลี่ยนฟิวสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสองฝั่งเลย กลางแหลมด้วย แล้วก็เบสด้วย ป้า ฟิว หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ผมก็ลืมดูไป ผมพลาดเองดีนะ มันขาดนะครับ แต่ถ้ามันไม่ขาดก็ลูกค้าไปขาดอีกนะครับ ปิดฟิวก่อน ฟิว หนึ่งจุดห้า แอมป์มันจะไปเหลืออะไร อืม โอ้ อืดไหม อ่ะ
ไว้พอเพียงนั้นกำลังกระเสือกกระสนหายใจเอา ขอบคุณทุกคนที่ช่วยร้องด้วยกันแล้วกันนะครับผมซิงเกิลใหม่จากพี่สารสารสินนะครับ
ฟิว หนึ่งจุดห้าแอมป์นะครับล่วงนะครับนี้ใส่ฟิว ห้า แอมป์เรียบร้อยนะครับ
ใจสั่นมาพอแฟนเก่าคือว่าลืมเขาแล้วได้ ใจ โอ้ ดนละเด้ วใจ บ่มีไผ มาไกล มา ให้ มีความ
เบสมันกระแทกนะครับไอ้ปลั๊กสเปคคอนตู้เสียงกลางฝั่งทางนี้นะครับอ่า หลุดนะครับไอ้เพชรประเภทสายที่ผมแย่ไว้หลุดนะครับ นะตอนแรกมันดังอยู่เดินไปเอ๊ะฮะตู้ฝั่งสองลูกเสียงกลางสองลูกนี้มันไม่ดังนะครับไปดูเอ้าสายหลุดนะครับก็ยัดเข้าไปนะครับสี่ดอกดังเหมือนเดิมนะครับ ก็เบสสี่กลางแหลมสี่นะครับอ่ะฟังกันต่อนะครับลองดูนะครับ
ได้พ่อหน้าเขานั้นเป็นยังคือเจ็บปวด ที่ก็มีคิดฮอดคิดถึง เป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ เฮาสิตัวไผก็ได้ว่าลืมไปแล้วว่าใจ แต่ตัวเจ้าของบ่ได้ ดอกเด้อ ใจสั่นมาพอแฟนเก่าคือว่าลืมเขาแล้วได้ คือว่าลืมได้เบิดใจ เป็นหยังคือยังคงหักจังสิ บ่พอหน้ากันกะโดน จนเขามีคนใหม่แล้ว เป็นยังใจเธอเป็นที่ที่ คือกับใจ ยังมีเยื่อใย ให้เขา การได้นะคะ ให้กำลังใจกันหน่อยค่ะ คิดว่าลืมสนิทใจ คิดว่าพร้อมสิมีภัย ยามสิตัดสินใจ ให้โอกาสผู้ใด คือยากคัก พอแต่หมู่เว้าใส่ ใจมันแห้งสะท้านพอแต่ได้พ่อหน้าเขานั้นเป็นยังคือเจ็บปวด ที่ก็มีคิดฮอดคิดถึง เป็นส่วนของหัวใจ เฮาสิตัวใครก็ได้ว่า ไปแล้วใจ แต่ตัวเจ้าของบ่ได้ดอกเด้อ ใจสั่นเมื่อพอแฟนเก่า คือว่าลืมเขาแล้ว ไม่บ้า เป็นคือยังหัก สี จนเขามีคนใหม่ เป็นใจ ยัง ให้เขา ใจ ยัง หัวใจ
มอบผลงานเพลงนี้ให้กับคนที่ไม่รู้ตัวว่า นกเจ้าบินใจเจิดนี้ หักเฮานี้
อ่ะอีกเพลงหนึ่งครับเพื่อนๆนะ นะก็เริ่มร้อนแล้วนะครับนะ <laughs> อุณหภูมิเริ่มขึ้นแล้วผมเลยต้องเอาพัดลมโกกโกกข้างหน่อยไม่ได้ปิดฝาไว้นะครับ ก็ ก็เลยต้องเอาพัดลมโกกหน่อยครับมันร้อนนะครับว่าลงข้างละสองโอห์มนะครับนะเบสสี่กลางแหลมสี่นะครับลองยันแบบสุดเครื่องเลยนะครับ นะ อีกสักเพลงหนึ่งนะ
เจ้าบินใจเจิดนี้ หักเฮานี่อยู่คนละกันไป ขี่ป่าเงาะป่า ดูหายไป ใจ หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบพ่อรวย ชีวิตมัน ตัว
ตั้งนานรอสุขดัง จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสารโปรดจงเห็นใจอย่าตัดเยื่อใยต่อกันเพราะรักที่คงมั่นไม่พันไม่แพ้แม้สักนาที ไม่เคยสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะกลับมานอน ใจไปหาทุกที่ สุดหัวใจเพียงล้นตาปี เธอจะฟังให้ดีรักที่มีให้เธอผู้เดียว
อ่า โอเคโอเคโอเค นะครับร้อนเหมือนกันนะครับ จัดว่าร้อนอยู่นะครับแต่ร้อนแบบจับต้องได้นะครับไม่ร้อนมากร้อนแบบจับต้องได้นะครับ นะ เขาเรียกว่าร้อนแบบจับต้องได้นะหม้อแปลงไม่เท่าไหร่หม้อแปลงไม่มีร้อนเลยเย็นเจี๊ยบนะครับแต่ ร้อนแบบจับต้องได้นะครับต้องใส่ฝาหน่อยนะครับให้พัดลมมันดูดออกนะครับอันนี้ผมเอาพัดลมเอื่อยๆข้างๆไว้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นะผ่านนะครับลูกค้าคงไม่ได้ไปแบกระดับสี่ดอกแล้วอัดสุดอย่างเงี้ยครับถ้าแบกสี่ดอกก็แย้มแย้มย้อมย้อม <laughs> หน่อยแล้วกันนะแย้มแย้มย้อมหน่อยแล้วกันแต่ถ้าอัดสุดนะครับก็ไม่ไหวอะร้อนนะครับ ต้องต้องเปลี่ยนพัดลมนะครับให้เป็นเทอร์โบดูดฟูดเลยนะครับนะแต่อายุขัยมันจะสั้นนะครับนะระยะยาวไม่ได้นะมือสองนะครับประสมนะครับ นะสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับราคางบหลักพันนะครับ นะรวมค่าแรงค่าส่งนะครับ นะโอเคนะครับเดี๋ยว ปิดฝาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะส่งนะครับปิดฝาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะส่งให้ถึงมือลูกค้านะครับฝากกันด้วยนะครับนะผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้าน เอ็ม Electronics นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับตามนี้เลย โอเคนะครับ วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ